ต้อนรับเข้าสู่ ดี ไอ ที พี ชี้ช่องการค้า โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจข้อมูลข่าวสารระหว่างประเทศ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกและต้องการหาลู่ทางในการลงทุนในตลาดต่างประเทศ ต้องติดตามกับเราค่ะ ตลาดโลกที่กำลังค่อยๆฟื้นตัวเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับผู้ประกอบการไทยค่ะ โดยหลังจากที่การส่งออกของไทยเริ่มชะลอตัวลง ตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ประกอบกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้เราเริ่มเห็นข่าวดีแล้วนะคะ เห็นการขยับตัวของลูกค้าทั้งฝั่งอเมริกายุโรป แต่ว่าที่คึกคักที่สุดก็คงจะเป็นตลาดญี่ปุ่นค่ะ ที่เขาเริ่มป้อนคำสั่งซื้อกลับเข้ามาอย่างผู้ประกอบการไทยกันมากขึ้น นอกจากสินค้าเกษตรแล้วสินค้าที่มีไอเดียบวกกับดีไซน์ จากผลงานนักออกแบบบ้านเรายังเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการส่งออกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าพวกเฟอร์นิเจอร์ของขวัญของแต่งบ้าน ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ไม่ใช่แค่ตลาดสหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ กลุ่มประเทศกำลังพัฒนา หรือประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีเยี่ยม อย่างกลุ่มบริก ได้แก่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ก็ถือเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเรามาดูตัวเลขตลาดส่งออกสินค้าเฟอร์นิเจอร์บ้านเรากันสักนิดนึงนะคะ เมื่อปีที่แล้วเฟอร์นิเจอร์และชิ้นส่วนของไทย สามารถส่งยอดและสร้างมูลค่าได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และแม้ว่าอัตราการขยายตัวไม่มากนัก แต่ก็ต้องชื่นชมผู้ประกอบการบ้านเรานะคะ ที่สามารถก้าวข้ามปีมาได้ ในขณะที่ในบ้านเราเองก็ยังคงมีภาวะชะงักงานทางเศรษฐกิจค่ะ และนี่ก็เป็นที่มาของการจัดงานสัมมนาภายใต้หัวข้อ จากร้อยสู่ล้าน ด้วยธุรกิจของชำร่วยและของแต่งบ้าน ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ งานดีๆแบบนี้มีแค่ หนึ่งร้อย ที่นั่งเท่านั้นนะคะ สมัครโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หรือ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ต่อ หกศูนย์สี่ และ สามหกหก ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลดีๆนะคะ จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ และถ้าคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์ไปได้ที่สายตรงของเราค่ะ หนึ่งหนึ่งหกเก้า หรือต้องการความสะดวกกว่านั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตอนหน้ากลับมาติดตามข้อมูลดีๆด้วยกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ